สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ ยาหม่องตราถ้วยทองจากบริษัทถ้วยทองโอสถ
เกิดเหตุคาร์บอมบริเวณลานจอดรถหน้าที่ว่าการอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแรงระเบิดทำให้รถยนต์ถูกไฟไหม้และโดนสะเก็ดระเบิดพังไปกว่า10คันสำนักงานและบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงถูกสะเก็ดระเบิดไปหลายหลังด้านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงสั่งเข้มงวดมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ safety zone 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ 4 วันก่อนสิ้นสุดเดือนรอมฎอนเพราะมีสัญญาณการก่อเหตุร้ายอีกกระทรวงพลังงานกระทรวงคมนาคมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ข้อสรุปตั้งคณะทำงานพิจารณาข้อเสนอของแท็กซี่ภายในเวลา1เดือนโดยหากเป็นไปตามข้อเรียกร้องคือขอขยายอายุการเป็นรถแท็กซี่จาก9ปีเป็น12ปีและไม่นำรถอีโคคาร์มาทำเป็นรถแท็กซี่ก็จะไม่ขอปรับค่าโดยสารไปจนถึงสิ้นปีนี้โฆษกสายการบินแอโรฟลอตของรัสเซียเปิดเผยว่าเครื่องบินโดยสารจากนครนิวยอร์กของสหรัฐมุ่งหน้าไปยังกรุงมอสโกของรัสเซียต้องลงจอดฉุกเฉินที่กรุงเรคยาวิกของไอซ์แลนด์หลังได้รับคำขู่วางระเบิด
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันศุกร์ที่ 17 สิงหาคมพุทธศักราช 2555 นะคะ เมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันหยุดวันแม่เราได้มีโอกาสพาน้องๆเยาวชนไปช่วยกันปลูกแฝกสร้างฝายกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์บริเวณเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโครงการที่พวกเราช่วยกันพยายามจะทำให้เกิดกล้าขึ้นมา 800 ล้านกล้าเกิดขึ้นในเมืองไทยถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นก็เพราะว่าตอนนี้พื้นที่ป่าไม้ของเราน้อยลงไปเรื่อยๆและเมื่อพื้นที่ป่าน้อยลงไปเรื่อยๆนั่นก็หมายความว่าเราจะมีผลกระทบเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนพื้นที่ป่าลดลงไปเกิดขึ้นจากอะไรเราจะช่วยกันได้อย่างไรและปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ช่วยกันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพวกเราในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาช่วยคิดช่วยทำกันแต่ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้กันก่อนค่ะ
หลายปีที่ผ่านมาคนไทยต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมใหญ่ในหลายพื้นที่และภัยแล้งอย่างรุนแรงโดยมีสาเหตุมาจากป่าต้นน้ำถูกทำลายไปแล้วเป็นจำนวนมากและยังมีการบุกรุกทำลายมาอย่างต่อเนื่องโดยกลุ่มนักการเมืองข้าราชการและกลุ่มนายทุนรวมทั้งชาวบ้านที่ไปทำกินในพื้นที่ป่าทำให้ปัญหาการบุกรุกป่าไม้กลายเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องกันมาทุกรัฐบาลแม้จะมีความพยายามแก้ไขแต่บางพื้นที่กลับยิ่งดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากขึ้นทุกขณะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีศักยภาพทางการท่องเที่ยวที่ถูกนายทุนอิทธิพลบุกรุกเข้าไปทำโรงแรมรีสอร์ทจากการสำรวจในช่วงกว่า 4 ทศวรรษที่ผ่านมาระหว่างปี 2504 ถึง 2552 พบว่าประเทศไทยสูญเสียพื้นที่ป่ามากกว่า 72 ล้านไร่หรือเฉลี่ยประมาณ 1,600,000 ไร่ต่อปีซึ่งปัญหาเหล่านี้จะมีทางแก้ไขอย่างไรติดตามช่วงหน้าค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ 2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ 20 ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก 02-714-8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
มิสุมารุให้
นี่เข้ามาแล้ว ไปกันดีกว่างานเลยเราจ่อยเลย
มิสุมารุให้
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
ถ้านี่ เป็นพฤติกรรมที่คุณทำ สนุก โดยไม่คิดป้องกัน เสพ โดยใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน มีเพศสัมพันธ์ โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย หยุดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์ เอดส์ป้องกันได้ ตรวจเลือดฟรีปีละ2 ครั้งที่โรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศหรือโทร 1663 ตอบทุกปัญหาเรื่องเอดส์
เราเกิดจากเสียง เรารู้เส้นทางของการทำแบบเนี้ย ดีที่สุดคนหนึ่ง
มันมีชื่อเสียงแล้วก็มีเครดิตของเราเป็นเดิมพันด้วย
เป็นแชมป์ไม่รู้อะแต่ว่า น่าจะดังมาก
ก็ลองกันดูว่า แนวไหนผมคิดว่าผมเอาอยู่หมดทุกแนว
<laughs> สนุกแน่ไม่ต้องห่วง
The Voice เสียงจริง ตัวจริง
ขอเชิญชมการถ่ายทอดการประกวด Miss World 2012 จากเมืองออโดส และเป็นกำลังใจให้ตัวแทนสาวไทยณฉัตรวรรณซ่าเมืองโคตรในคืนวันเสาร์ที่ 18 สิงหาคมนี้ เวลา 23:30 น.เป็นต้นไป
ช่วยคิดช่วยทำโดย องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 399 วันจากธนาคารออมสิน
ฝ่ายค้านประเมินว่าการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2556 จะจบตามกรอบเวลา ขณะที่ประธานวิปฝ่ายรัฐบาลย้ำ หากอภิปรายยืดเยื้อไม่จบในวันนี้ ก็พร้อมจะประชุมต่อให้จบในสุดสัปดาห์นี้แบบไม่มีวันหยุดพัก กรมราชทัณฑ์ปล่อยตัวผู้ต้องขัง 30,000 คน ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ผลสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยพบว่าเกษตรกรยังมีหนี้สินเพิ่มสูงขึ้น และเรียกร้องให้รัฐบาลควบคุมราคาต้นทุนการผลิต แทนการรับจำนำสินค้าที่ไม่ได้ทำให้หนี้สินของเกษตรกรลดลง อังกฤษขู่จะเข้าไปจับกุมตัวนายจูเลียน อัสซานผู้ก่อตั้งเว็บไซต์วิกิลีกในสถานทูตเอกวาดอร์ที่กรุงลอนดอน ซึ่งนายอัสซานเข้าไปขอลี้ภัยเพื่อหลบเลี่ยงการถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่สวีเดน
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกับการดูแลพื้นที่ป่าไม้อาจจะมองว่าไกลตัวสำหรับคนเมืองนะคะแต่จริงๆแล้วท่านที่เกิดน้ำท่วมมาปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นผลอย่างหนึ่งว่านี่แหละเกิดขึ้นมาจากปัญหาที่ป่าไม้แล้วถูกทำลายไปมากมายมหาศาลพื้นที่ที่เราเคยไปเที่ยวกันบอกว่าโอ้เที่ยวอุทยานแห่งชาติสวยงามมีธรรมชาติที่ดีมีออกซิเจนที่สดชื่นตอนนี้มันกำลังน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วอีกหน่อยเวลาจะเล่าให้ลูกหลานฟังว่าป่าไม้ของบ้านเราเป็นอย่างไรคงจะต้องดูจากภาพถ่ายอย่างเดียวซึ่งแหมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พสุธาสุนทรห้าวท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการจัดการป่าไม้คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงตอนนี้นะเรากำลังมองคนที่กำลังพยายามช่วยกันอนุรักษ์รักษาป่าไม้ว่าเป็นพระเอกของบ้านเมืองเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่านอธิบดีนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ลงพื้นที่กันไปช่วยปลูกป่าเมื่อวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมาก็พาเด็กๆไปปลูกป่านะคะ
ครับ ครับ
ยังคุยกันกับทีมงานบอกว่าเราน่าจะจัดกิจกรรมแบบนี้เยอะๆเอาเด็กอาชีวะเอาเด็กวัยรุ่นพลังเยอะๆเนี่ยนะคะไปช่วยกันปลูกแฝกเพราะปีนี้เราตั้งใจจะให้ได้800 ล้านกล้าถูกไหมคะอาจารย์ขานี่เด็กๆเนี่ย
ครับ
คือชีวิตในเมืองไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วก็ได้ไปลุยเข้าไปในพื้นที่ต้นน้ำไปสร้างฝายกันนะคะอาจารย์ขุดหินนำมาแล้วทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าวิธีการสร้างฝายทำอย่างไรแฝกมีความสำคัญอย่างไรแล้วเขาก็เป็นผู้สื่อข่าวที่รายงานเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมเขาก็หาข้อมูลการรายงานกันนี่พี่จุ๋มปอยเด้งก็
ครับ อืม
ไปช่วยกันด้วยนะคะ
ครับ
เด็กๆมีความสุขมากแล้วก็เราดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยปลูกฝังจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนเพราะไปกันเนี่ย100 กว่าชีวิต ที่ไปทั้งเด็กในพื้นที่อุตรดิตถ์ด้วยแล้วก็เด็กจากกรุงเทพไปเนี่ย80 คนด้วยกันนะคะก็เรียกว่าได้ความสุขสนุกสนานแล้วก็ได้สร้างจิตสำนึกในการดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วยจริงๆพื้นที่ป่าเราตอนนี้เนี่ยถูกทำลายไปเยอะมากใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะพอมีตัวเลขไหมคะอาจารย์ค่ะให้พวกเราได้เห็นภาพกันสักนิดหนึ่งนะคะอาจารย์
ครับ
ดูตัวเลขนะคะ
ก็ ปัจจุบันนี้นะครับพื้นที่ป่าเรามีอยู่ประมาณ 34% ของพื้นที่ประเทศ
ค่ะ
หรือคิดเป็นประมาณ109 ล้านไร่
ค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยมีพื้นที่ทั้งหมดคือ321 ล้านไร่
ค่ะ
นะครับเป็นพื้นที่ป่าเพียงแค่109 ล้านไร่
ค่ะ
ในจำนวนนี้นะครับ ก็เป็นเราก็จำแนกเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์
ค่ะ
และก็พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ค่ะต่างกันใช่ไหมคะอนุรักษ์กับสงวน
นะครับ ครับต่างกัน ครับก็คืออยู่ภายใต้กฎหมายป่าไม้คนละฉบับกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับมีการบริหารจัดการที่ในรูปแบบที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะฮะในส่วนของป่าอนุรักษ์นี้ก็นะครับมีทั้งหมด 20.29% หรือประมาณ65 ล้านไร่
ค่ะ
นะครับอีกที่เหลือประมาณ36 ล้านไร่นี้ก็เป็นป่าสงวนแห่งชาติ
คืออนุรักษ์เนี่ยเข้าไปทำพื้นทำกินได้
อนุรักษ์นี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าประกาศภายใต้พรบ อุทยานและก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านี่คือ โดยตัวบทกฎหมายนี่คือห้าม
อ๋อห้ามเหมือนกันคือเราเข้าใจว่าป่าสงวนนี่คือ
นะ
ห้ามเลย
ก็ คือตามตัวกฎหมายนี่คือไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตทั้งสงวนทั้งอนุรักษ์นี่ก็ไม่ได้ทั้งสองอย่างอ๋อ
ใช่ครับ ครับครับแต่ว่าการที่ราษฎรเข้าไป ทำกินนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะความจำเป็นหลายๆอย่างในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆอันนั้นหมายถึงราษฎรในชนบท
อืม ค่ะค่ะ
ที่อาจจะขาดในเรื่องของที่ทำกินอะไรนั่นนะครับที่เดือดร้อนนะ
ค่ะเป็นความจำเป็นในการดำรงชีวิต
ครับ ครับ
ไม่เหมือนกับการรุกป่าจากนายทุนนักการเมืองและ
ซึ่งแตกต่างกันนะเพราะว่าระดับของนายทุนหรือนักการเมืองเลยต่างๆเนี่ยผู้มีอิทธิพลทั้งหลายเนี่ย
ข้าราชการ ค่ะ
เขาจะทราบอยู่แล้วว่าพื้นที่ต่างๆเหล่านี้มีเอกสารสิทธิ์หรือไม่นะครับ
อืมนะเพราะคนวงในถูกไหมคะคนวงในคือรู้อยู่แล้วว่ามีเอกสารสิทธิ์หรือเปล่าแล้วก็ใช้ความรู้ทางกฎหมายช่องโหว่ของกฎหมายเข้าไป
แต่ก็ ครับ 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 ครับ
รุกล้ำ
ก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งนะทั้งที่รู้อยู่แก่ใจแต่ว่า
ค่ะ
ก็ยังกล้าดำเนินการนะ
คือรู้ว่าผิดกฎหมายก็ยังรุก
ฮะ ครับ
รู้ว่ามีช่องโหว่ทางกฎหมายก็รุก
ฮะ
มีทั้งสองทางเหมือนกันเห็นบอกว่าพื้นที่ตอนนี้ตรงไหนที่โดนทำลายไปมากที่สุดโดนรุกเข้าไปมากที่สุดคะอาจารย์
ครับ ตอนนี้ก็คือพื้นที่ก็กระจัดกระจายนะครับแต่ว่าพื้นที่ที่โดนลุกและน่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าเราเอา มาตรการในเรื่องของการจัดชั้นคุณภาพลุ่มน้ำเนี่ย
ค่ะ
ก็คือพื้นที่ที่อยู่บนชั้นคุณภาพลุ่มน้ำที่หนึ่ง
ที่หนึ่งคือ
ก็คือบริเวณพื้นที่ที่อยู่บนภูเขาสูงชันนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย
ภาคเหนือพวกลุ่มน้ำ
คือต้นน้ำเจ้าพระยานะ
ลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำน่าน
ใช่ครับครับ
ต่างๆเหล่านี้นี่คือโดน
ครับก็คือต้นน้ำลำธารซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ถือว่าวิกฤตนะครับแล้วก็มีความน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ
อ๋อ อืมค่ะ
ถ้าจะมีการดำเนินโครงการต่างๆเนี่ยในการฟื้นฟูป่านี่ก็ควรต้องดำเนินการในพื้นที่เหล่านี้เป็นแห่งแรก
ค่ะ ที่ถูกรุกนี่เป็นรุกด้วยเหตุผลของชาวบ้านหาที่ทำกินหรือรุกด้วยนายทุนคะ
ในเรื่องของการรุกพื้นที่เนี่ยนะครับก็คือเป็นมาในอดีตยาวนานแล้วนะครับโดยชาวบ้าน
โดยชาวบ้าน
นะครับถ้าทางภาคเหนือเนี่ย บริเวณต้นน้ำลำธารเราก็ถ้าเราไปนี่เราจะพบนะครับคือ อย่างเช่นไร่กล่ำปลี
อ๋อ
นะครับนะเราจะพบว่าซึ่งถ้าเรามองตามหลักวิชาการป่าไม้แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
เราก็จะพบว่า เป็นการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
เพียงแต่ว่า รัฐเนี่ย จะ มี แนวทางอย่างไรหรือว่า คงอาจจะปัจจุบันนี้ผมมองว่า อาจจะไม่ใช่รัฐฝ่ายเดียวนะครับเพราะว่าการจัดการทรัพยากรป่าไม้ทุกวันนี้ก็เน้นไปที่เรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับอาจจะต้องช่วย
ใช่เพราะเหมือนกับอบตเขาต้องเป็นคนดูแลถูกไหมคะอบตในพื้นที่นี่ต้องเป็นคนดูแลเพราะว่าได้ยินมาอย่างเรื่องเผาป่าเนี่ยก็บอกอบตบางที่เนี่ยตัวดีเลยตัวเผาเองแล้วบอกเป็นที่รกร้างแล้วก็จะได้ออกโฉนดอะไรได้
ครับช่วยกันหลายๆฝ่ายนะครับ ครับ ต้อง ครับ อันนี้ก็หลากหลายนะครับและแต่ละพื้นที่หลากหลายนะครับแต่ถ้าในภาครัฐแล้วเนี่ย ในระดับท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลอย่างที่ว่าแต่ถ้าในส่วนกลางในภาครัฐนี่คือกรมป่าไม้กรมอุทยาน
อืม อืม
นะครับซึ่งมีข่าวตอนนี้ก็กำลังจะรวมกันเป็นกรมป่าไม้อย่างเดียวเนี่ย
ค่ะค่ะ
ต้องทำงานให้หนักขึ้นนะครับ
อืม นี่เราต้องก็ให้กำลังใจคนดีๆอย่างท่านอธิบดีไว้
ครับ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยหาคนกล้าอย่างนี้ยากมากส่วนมากทุกคนที่เป็นข้าราชการระดับสูงก็กลัวว่าจะมีผลต่อตำแหน่ง
ครับ
มีผลเดี๋ยวเกษียณไปแล้วจะอยู่ยังไงไม่มีอำนาจอะไรคือมันก็กลัวหลายอย่างแต่คนกล้าแบบนี้นี่ต้อง
ครับ อัน
ให้กำลังใจ
ครับอันนี้ก็ยอมรับว่าหายากจริงฮะ
หายากจริงนะคะ
ตั้งแต่ผม เรียนแล้วก็ทำงานอยู่ในวงการป่าไม้นี่มานะทั้งสอนทั้งวิจัยนี่ร่วม20 ปีนะ
ค่ะ
ก็